สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตา ประจำเดือนมีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เราก็จะมาดูกันให้ล่วงหน้าเป็นประจำแบบนี้ทุกๆเดือนกันอยู่แล้วนะคะการดูดวงนั้นดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ดูเพื่อเป็นแนวทางค่ะ อยากจะให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ได้รับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้นำคำพยากรณ์เหล่านี้ไปปรับใช้ให้เข้ากับตัวเองนะคะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมิถุนค่ะ ชาวมิถุนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมิถุน ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีมิถุนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มิถุนายนจนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน ว่าในเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนคะ คุณมีดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวนะ และจะต้องอธิบายแบบนี้ค่ะว่าในเดือนมีนาคมนี้ดาวพระพุธทำการโคจรยกย้ายถึงสองครั้งด้วยกันนะคะ ครั้งแรกตั้งแต่ต้นเดือนเลยค่ะ วันที่สองมีนาคมปีหกห้า ดาวพระพุธโคจรเข้าสู่เรือนสุภะนะคะ และอีกครั้งหนึ่งในวันที่สิบแปดนะ มีนาคมปีหกห้านี้ดาวพระพุธจะโคจรเข้าสู่ราศีมีนค่ะ ส่วนดาวพระอาทิตย์และดาวพระพฤหัสนะคะ ก็โคจรร่วมกันอยู่ในเรือนสุภะ พอวันที่สิบห้าในช่วงกลางเดือนนะคะ ดาวพระอาทิตย์ก็จะโยกย้ายเข้าสู่ราศีมีนนะ มาเอ่อตั้งท่ารอดาวพระพุธที่จะตามมาในวันที่สิบแปดนั่นเองค่ะดาวพระอังคาร ดาวพระศุกร์ และดาวพระเสาร์นะคะ ได้ทำการโคจรร่วมกันอยู่ที่เรือนมรณะของคุณค่ะ ส่วนเหตุการณ์สำคัญนั่นก็คือวันที่ สามสิบ มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดาวพระราหูจะทำการโคจรยกย้ายครั้งใหญ่นั่นเองค่ะ เกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนนะคะ จากการโคจรของดวงดาวเหล่านี้นะคะ สมัยต้องขออธิบายไปในเรื่องการงานก่อนเลยค่ะในช่วงครึ่งเดือนแรกจะมีมุมที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของการงานเกิดขึ้น หยิบจับสิ่งใดนะคะ ลงมือทำอะไรหรือว่าจะเป็นลักษณะของการเริ่มต้นสิ่งใหม่ในช่วงต้นเดือนนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะ จะมีมุมที่ดีเข้ามาขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง ก็ได้รับการตอบรับกลับมาเป็นอย่างดีค่ะ ใครที่เป็นชาวลัคนาราศีมิถุนและยังว่างงานหรือตกงานคุณสามารถยื่นใบสมัครได้เลยในช่วงนี้นะ มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดี มีเกณฑ์ที่จะได้ถูกเรียกไปสัมภาษณ์ ไปพูดคุย ไปเซ็นสัญญางาน หรือว่าใครที่มีงานทำอยู่แล้วนะคะ คุณอาจจะได้รับความไว้วางใจจากหัวหน้างาน ได้คุยในเรื่องของโปรเจกต์ใหม่ๆ มีลูกค้าหน้าใหม่เข้ามาติดต่อมากขึ้นนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมนี้สามารถที่จะใช้ปากเจรจา สามารถที่จะทำงานเกี่ยวข้องกับการพูด การออกสื่อ ออกหน้าออกตาได้ คิดอ่านเขียนต่างๆนานาจะเกิดมุมที่ดี จะก่อเกิดลาภผลทางการงานนั่นเองค่ะ และอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปว่าดาวพระอาทิตย์และดาวพระพฤหัสนั้นได้มาโคจรร่วมกันอยู่ที่เรือนสุภะ ตรงนี้จะส่งผลในเรื่องของชื่อเสียง ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวตัวแทนของชื่อเสียง เป็นดาวตัวแทนของผู้นำค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนคุณจะมีภาวะความเป็นผู้นำเพิ่มมากยิ่งขึ้น คนรอบข้างให้การสนับสนุนช่วยเหลือ ดาวพระอาทิตย์และดาวพระพฤหัสเป็นคู่มิตรใหญ่ มิตรภาพดีๆเกิดขึ้นกับตัวคุณ เพื่อนร่วมงาน เพื่อนเก่าสมัยเรียน connection เก่าๆของคุณ ให้การส่งเสริมผลักดันเป็นอย่างดีค่ะ ใครที่เป็นผู้บังคับบัญชา ใครที่เป็นเจ้านาย ใครที่เป็นหัวหน้า ที่เป็นชาวมิถุนนะ คุณจะได้รับความเคารพยำเกรงจากบุคคลที่เป็นบริวารหรือพนักงานของคุณ รวมถึงคุณจะมีความเด็ดเดี่ยวมากยิ่งขึ้น จิตใจคุณจะมุ่งมั่น มีเป้าหมายในชีวิตมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ ต้องพยายามสร้าง connection ใหม่ๆให้กับตัวเอง ช่วงนี้เนี่ยคุณต้องทำงานที่เกี่ยวข้องกับผู้คน ต้องทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มนะคะ อย่าพยายามแยกตัว อย่าพยายามปลีกวิเวกมากนะ ต้องพยายามมี connection ติดต่อประสานงานกับผู้คนนะคะ แบบนี้จะก่อเกิดมุมที่ดีค่ะ แม้ว่าจะไม่ได้ก่อเกิดมุมที่ดีในช่วงระยะเวลาสั้นๆตรงนี้ แต่ในระยะยาวจะส่งผลดีกับคุณอย่างแน่นอนนะคะ ดาวหลายดวงโคจรอยู่ในเรือนมรณะอย่างที่สมัยได้อธิบายไปนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องของการโยกย้าย เรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะ ไม่ว่าจะเป็นการโยกย้ายสาขาแผนก โยกย้ายตำแหน่ง โยกย้ายสถานที่อยู่อาศัย เอ่อ ออฟฟิศสำนักงาน หรือถ้าใครไม่ได้โยกย้ายอาจจะมีเรื่องของการปรับแต่ง ปรับเปลี่ยนจัดสถานที่ทำงานใหม่ จัดบ้านใหม่ ซื้อของใหม่เข้าบ้าน หรือไม่เช่นนั้นอาจจะเป็นลักษณะของการเปลี่ยนระบบการทำงานใหม่ๆก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะคะ และอีกประการหนึ่งค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนจะได้จบจากสิ่งเก่า มีเกณฑ์ที่จะได้ริเริ่มสิ่งใหม่ค่ะ เป็นจังหวะที่คุณจะได้หลุดพ้นจากปัญหาเก่าๆนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้พยายามรับพลังงานบวก พยายามดึงสิ่งดีๆเข้ามาหาตัว เสพสื่อดีๆ ได้องค์ความรู้ใหม่นะคะ พยายามเข้าหาวิชาการ เพิ่มทักษะให้กับตัวเองจะดีกว่าค่ะ เป็นจังหวะที่คุณจะได้พัฒนาความคิดมีเป้าหมายในชีวิต แล้วก็จะเข้าใจโลกความเป็นจริงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ พิจารณาที่เรื่องการเงินกันบ้างนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนต้องระมัดระวังปัญหาคดีความหรือว่าข้อพิพาททางการเงินเก่าๆ เรื่องราวเกี่ยวกับการเงินที่มันค้างคานะคะ อาจจะเคลียร์ไม่จบสักที หรือว่ามีเรื่องราวเก่าๆขึ้นมาอีกนะคะ เป็นอดีต เป็นปัญหาเก่าๆนะคะ กลับกลายมาเจออีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้ค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนมีเกณฑ์ที่จะได้จัดการเกี่ยวกับเรื่องมรดกที่ดินที่ทางต่างๆนะคะ ส่วนการเงินการทองและรายรับของคุณก็ยังเข้ามาเรื่อยๆ เป็นจังหวะที่คุณจะหมุนเงินได้นะคะ เพียงแต่ต้องระมัดระวังปัญหาที่มาจากคน อาจจะทำให้คุณเสียทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอุบัติเหตุบนท้องถนน สุขภาพของคนในครอบครัวหรือตัวคุณเองประมาณนี้นะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของเหล่านี้ได้เอ่อเข้ามา รวมถึงค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางด้วยค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนจะได้ลาภผลจากสิ่งที่เสียหาย หรือได้ลาภผลจากสิ่งที่คุณผิดหวังนะคะ ฟังดูอาจจะงงนิดนึงค่ะ เรื่องราวใดที่มันไม่ประสบความสำเร็จ เรื่องราวใดที่มันเป็นของเสียของพังนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะเจอสิ่งดีๆจากเหตุการณ์เหล่านั้น ในดีมีเสียในเสียก็มีดี มันจะเป็นอารมณ์ประมาณอย่างนี้เลยนะ อย่างน้อยๆ คุณอาจจะได้กัลยาณมิตร คุณอาจจะได้มิตรภาพดีๆ จากในสิ่งที่คุณคิดว่าคุณผิดหวังแล้วก็เป็นไปได้นะคะ ชาวลัคนาราศีมิถุนจะได้ติดต่อกับญาติค่ะ เป็น connection เก่าๆ เพื่อนเก่าหรือญาติที่ไม่ได้เจอกันนาน อาจจะเป็นลักษณะที่คุณได้ข้องเกี่ยวกับเขาในบางช่วงบางเหตุการณ์ หรือว่าอาจจะต้องโทรไปขอความช่วยเหลือ หรืออาจจะมีญาติที่ไม่ได้ติดต่อกันนาน ติดต่อเข้ามาขอความช่วยเหลือขอคำปรึกษาจากคุณก็เป็นไปได้นะคะ โดยภาพรวมแล้ว ชาวลัคนาราศีมิถุนในช่วงเดือนมีนาคมนี้ จะมีเกณฑ์ได้เข้าใกล้ธรรมะ ได้เข้าใกล้งานมงคล หรือว่าอาจจะได้เข้าใกล้ศาสนพิธีบางอย่างนะคะ ให้ระมัดระวังคำพูดคำจา ให้ระมัดระวังในเรื่องของการสื่อสารสื่อความ ระมัดระวังการมีปากเสียงนะ แล้วก็ลดการปะทะ อย่าพยายามเอาตัวเองไปอยู่ในกลุ่มที่เขาปะทะกันนะ ถ้ามีเรื่องราวหรือเหตุการณ์ที่มันจะครุกรุ่นแบบนั้นนะ ที่มันจะมาคุแล้วอะ เอาตัวเองออกมาจะดีกว่านะคะ เรื่องความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะ ใครที่มีคู่อยู่แล้ว ช่วงนี้จะเป็นจังหวะที่จะคุยภาษาเดียวกันค่ะ เข้าอกเข้าใจกันดีมากยิ่งขึ้น แฟนจะให้ความสนใจในตัวคุณ คุณก็เอาอกเอาใจแฟนเป็นอย่างดี มีเกณฑ์ที่จะได้เก็บเงินเก็บทองสร้างเนื้อสร้างตัวร่วมกันค่ะ ส่วนใครที่โสดอยู่นะ มีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับคนที่ถูกใจ อาจจะเป็นคนที่มาจากทางไกล หรือเป็นคนเก่าที่เคยเข้ามาจีบที่เคยแบบคลิกคลิกกันอยู่แล้วได้กลับมาสานสัมพันธ์กันอีก อีกครั้งหนึ่งในช่วงนี้ก็เป็นไปได้นะคะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวมิถุนทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ